บอนสีนาคาลุยไฟ บอนสีที่ชนะใจสายมู ไม่ต้องไปตามดูอิทธิฤทธิ์ของนาคาที่ไหน ถ้าเรามีนาคาลุยไฟ เราไปดูกันค่ะ นาคาลุยไฟที่เป็นบอนสีจะเป็นยังไง นาคาลุยไฟ เป็นบอนใบไผ่คอมแพคสีแดงเข้มจนดำ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆ หามาปลูกกันนะคะ บอนสีนาคาลุยไฟค่ะ